ก่อนที่คุณผู้ชมจะหยุดยาวไปจนถึงวันจันทร์นี้นะคะ เรามาวางแผนเรื่องของการเดินทางและสภาพอากาศกันค่ะ ไปดูเช้าวันนี้กันก่อนนะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคกลางเนี่ยมีหมอกหนาเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอให้คุณผู้ชมที่จะต้องสัญจรผ่านพื้นที่ที่มีหมอกหนา ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ ส่วนเรื่องของภัยแล้งก็พบว่ามีบางพื้นที่ขาดแคลนน้ำในการผลิตน้ำประปานะคะ คุณวีริศ
ใช่แล้วครับก็เกิดขึ้นกับประปาหมู่บ้านที่อยู่ในภาคเหนือนะครับก็ทำให้ชาวบ้านกว่า 130 ครัวเรือนได้รับผลกระทบในตอนนี้นะครับ
ค่ะ
สาเหตุก็เกิดมาจากอ่างเก็บน้ำที่ใช้ในการผลิตน้ำประปานั้นแห้งขอดครับ สถานการณ์ภัยแล้งที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นนะครับก็ทำให้อ่างเก็บน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาหมู่บ้านนาเบี้ยตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางเริ่มอยู่ในสภาพที่ตื้นเขินและก็แห้งขอดนะครับทำให้ไม่สามารถสูบน้ำขึ้นจากอ่างไปเก็บไว้ในแท้งน้ำขนาดใหญ่บนหอคอยสูงเพื่อจ่ายน้ำตามระบบท่อส่งน้ำเข้าไปในหมู่บ้านได้นะครับก็ทำให้ชาวบ้าน 137 ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนไม่มีน้ำอุปโภคและบริโภคในครัวเรือนครับ ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะครับนายอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็ออกมายืนยันนะครับว่าปริมาณน้ำหนองหานยังไม่อยู่ในช่วงวิกฤตครับตอนนี้มีปริมาณน้ำ 173 ล้านลูกบาศก์เมตรมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วครับน่าจะเพียงพอกับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรแต่ก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำนอกจากนี้ยังขอให้เกษตรกรงดทำนาปรังและปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนคาดว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ไปต่อกันที่สถานการณ์หมอกควันที่ภาคเหนือนะครับนายสามารถลอยฟ้าผู้ราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยพลตรีวิจักรสิริบรรศพนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่เมาะและอำเภอเมืองลำปางพบว่าบางพื้นที่ยังมีกลุ่มควันและก็ไฟป่านะครับส่วนใหญ่เป็นป่าเขาสูงชันยากต่อการเข้าถึงโดยเฉพาะผืนป่าบริเวณดอยฝรั่งเขตวนอุทยานม่อนพระยา และเทือกเขาดอยพระบาทอำเภอเมืองลำปางจึงได้มีการประสานกับภาคพื้นดินเร่งเข้าตรวจสอบครับ สถานการณ์หมอกควันใน 9 จังหวัดภาคเหนือก็พบว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับจังหวัดลำปางและลำพูนที่เคยมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 10 ไมครอนเฉลี่ย 24 ชั่วโมงเกินค่ามาตรฐานล่าสุดเมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้ครับปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นก็มีค่าลดลงนะครับคุณภาพอากาศดีขึ้นไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้วนะครับ มาดูกันที่สภาพอากาศในวันนี้กันบ้างนะครับที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวจังหวัดที่ยังคงมีอากาศหนาวก็อย่างเช่นบริเวณของจังหวัดเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับยังมีอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสเหมือนกับเมื่อวานนี้อยู่นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในบริเวณของภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ระหว่าง 15-20 องศาเซลเซียสนะครับ และที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวเช่นเดียวกันนะครับ จังหวัดที่ยังคงมีอากาศหนาวก็คือบริเวณจังหวัดเลยรวมถึงนครพนมนะครับ 15 องศาเซลเซียส ส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในภาคนี้นะครับก็อยู่ระหว่าง 15-21 องศาเซลเซียสครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางและตื่นมาดูรายการในตอนเช้าแบบนี้นะครับอาจจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นแล้วเพราะว่าภาคกลางอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดของภาคกลางนั้นอยู่ระหว่าง 23-24 องศาเซลเซียสครับส่วนที่ภาคตะวันออกเองก็สภาพอากาศคล้ายๆกับพื้นที่ภาคกลางนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 22-24 องศาเซลเซียสจะมีเพียงที่บริเวณของจังหวัดสระแก้วจังหวัดเดียวเท่านั้นนะครับที่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าได้อยู่นะครับ ปิดท้ายกันที่พื้นที่ภาคใต้ครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังอ่อนลงก็ทำให้ภาคใต้นั้นยังมีฝนแต่ว่าไม่มากนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าสำหรับฝั่งอ่าวไทยนั้นยังคงมีฝนได้ก็แถวแถวทางตอนล่างนะครับทั้งสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสนะครับส่วนคลื่นลมในทะเลก็เหมือนกับเมื่อวานนี้คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรนะครับแล้วก็ชุมพรขึ้นไป 1-2 เมตรส่วนฝั่งทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรแต่ถ้าห่างฝั่งออกมาจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคุณธรเดชคุณพรวดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังที่แรงขึ้นก็จะทำให้ภาคใต้นั้นอาจจะมีคลื่นลมนั้นแรงขึ้นนิดนึงนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปก็คาดว่าจะมีคลื่นเนี่ยประมาณ2เมตรแต่ว่าถ้าบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นต้องระวังเพราะว่าจะมีคลื่นสูง
ค่ะ
2-3 เมตรใครที่เดินเรืออยู่ก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม